สวัสดีครับแม่ครูครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ไปเห็นหน้ากันโดนเนาะ <laughs> บ่ได้ไปหากันค่ะแต่ยากทางนี้ก็ดี
มาไกลมือนี่ก็เลยว่าจังใดก็ต้องมาให้ฮอดให้ถึง
ค่ะ
เพราะว่าเห็นเด้
จ้ะ
เห็นสามตัวแตก <laughs>
<laughs> โอ้ย
งวดบางนึงนี่ FC ถึกหลักล้านบ่แม่นล้านเดียวพร้อม
แม่นค่ะได้หลายล้าน
หลายล้าน
ค่ะได้หลายล้าน
นะครับ ให้ว่าลูกศิษย์ลูกหาปู่นี่โอ้
ได้ทุกคนค่ะ
ได้ทุกคน
ค่ะได้ทุกคน
ยกเว้นคนมีโชค เมื่อนั้นที่ไปขึ้นบ้านใหม่บุญพารวยบอกคนมีโชคเอาแม่ลอตเตอรี่91เอาแม่เอาแม่เอาแม่
<laughs> แม่น บอกจังใดก็บ่เอาเว้ยหยิบเอาซะเลย <laughs> ได้ซื้อเอาซะเลยเอามาซั่นเถอะดอก
แม่ครู่กับเกือบล้านแตกคือกัน
ค่ะ
นะครับเกือบล้านแตกให้ว่าลอตเตอรี่91นี่เห็นอยู่ไสกวาดให้หมด
แม่นค่ะเอาแต่มันหันได้19น่ะหลาย
นะครับ
เพราะว่า91มันบ่ค่อยมี ก็เลยได้ลอตเตอรี่แค่5ใบ
โอ้ได้91หลายเอ้ยได้ 19หลาย
ค่ะ มัน 10จ้ะ19มันสิได้หลาย
ครับ
ได้91 5ใบ แล้วก็คำภาพาโชคก็ได้5ใบได้ผู้ละ5ใบ
ครับ นะครับได้ทั้งเอกชนได้ทั้งรัฐบาล
<laughs> ค่ะได้
นะครับก็เฉียดล้าน
ค่ะ
นะครับโอ้ยจะเป็นดีใจน้ำผู้เพิ่นได้โชค
ค่ะเพิ่นก็ให้เทิงเขียนให้เทิงให้เป็นปริศนางวดที่แล้วนี่
ได้ลาภ ครับ
ค่ะ
3ตัวแตก
แม่น
097นี่แล้วก็
แม่นค่ะ
97 91อยู่ในหันเบิดเลย
อยู่ในหันนี่ค่ะ
นะครับนี่ครับเบิ่งเด้อครับผม
อันนี้ ก็จะเป็นงวดที่แล้วเนาะบ่ได้เขียนวันที่ไว้เด้อค่ะ
ครับ นี่คืองวดที่ผ่านมาครับ
แต่ว่า ค่ะ อันนี้คือถ้าเป็นเลขตัวนี้นะเพิ่นให้วินจะกอดข้อกันเนาะ
ครับ
พวกแม่ครูก็จะจับคือ197จังซี่เนาะแล้วก็097จังซี่นะที่จับแล้วเพิ่นเด่นให้เฮาก็คือ2ตัวก็คือ
ครับ ครับ ขีดเส้นใต้ให้9กับ 7ออก97
ค่ะ ค่ะอันนี้เพิ่นให้เนาะแต่เพิ่นว่าถ้า1บ่มามันจะเป็น29ทันทีเพิ่นว่าจังซี่
ครับ ครับ
แต่ว่า1มันขี้อาย1มันจะอยู่ข้างหลังเพิ่นว่าค่ะมันถ้ามันจะอยู่ข้างหน้ามันจะเป็นได้คือมันจะอยู่ที่1 คำว่าที่1ก็คือ
ครับ
หลักร้อย
ครับ
ค่ะ แต่ว่ามันหันขี้อายเพิ่นว่า
ครับ
มันขี้อาย
มันก็เลยไปรีอยู่ข้างหลังเขา
มันจะอยู่ข้างหลังเพิ่นบอก มันก็เลยออก 91 <laughs> ค่ะอันนี้คือ
ครับ ออกล่าง 91ออกบน097
ค่ะ กับพ่อได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนี่ล่ะค่ะพ่อได้สร้างพญานาคหรือก็จะ
ครับ
ตอนนี้ก็คือยุ่งกับ ที่จะบวงสรวงเพิ่นก็คือจะฉลองเห็นไหมคะ
ครับคือสร้างเสร็จแล้ว
สร้างเสร็จแล้วค่ะ
เหลือแค่บันไดลงไปทา
แม่นค่ะ
เหลือแค่บันไดลงไปทาน้ำ
ค่ะมื้ออื่นก็จะเริ่มลงมือเฮ็ดบันได
ครับ
ค่ะก็ วันที่20มกราแล้วก็21มกราจะเป็นวันเฉลิมฉลองเพิ่น
ครับ
คือวันที่20นี่จะเป็นบวงสรวงค่ะ
ครับ
แล้วก็วันที่21จะเป็นวันฉลองเฮาก็จะจ้างหมอลำแพรวพราว
ครับ
เสียงทองมา
แพรวพราวเสียงทอง
ค่ะ มางานให้เพิ่นมาฉลองให้เพิ่น
ครับ คือว่า น้องหยังก่อสิมานำ
น้องลิต้าค่ะ
น้องลิซ่า
ลิต้า
อ๋อลิต้าบ่แม่นลิซ่าบ่ครับ
ลิต้าลิต้าลิต้าธิดานาคีนะคะวันที่20 นี้จะมารำบวงสรวงแล้วก็น้องคิงไลออนค่ะที่จะมารำบวงสรวงให้แล้วก็พิธีทำพิธีพราหมณ์เนี่ยก็จะเป็นปู่เขียวคำชะโนดมาทำพิธีให้
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ค่ะก็จะเอามิตรผู้ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงคือเฮาอยากให้ ปู่ มีบารมีหลายๆจังซี้เนาะค่ะเสริมบารมีเพิ่นขึ้นหลายๆจังซี้
ครับ ครับถ้าเกิด
ค่ะ
FC ท่านใดเป็น FC หรือติดตามแม่ครูก็สิรู้ว่าแม่ครูสร้างองค์ปู่พญานาค
ค่ะ ค่ะ
สอง
สององค์ค่ะ
สององค์อยู่ที่วัดคำปะกังนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะวัดทรง
องค์ใหญ่พร้อม
ใหญ่ค่ะก็พ่อปู่องค์ดำนะคะพ่อปู่องค์ดำแสนสิรินาคานะคะแล้วก็แม่ย่ามณีจันทร์
ครับ แม่ย่ามณีจันทร์
ค่ะ ค่ะสององค์ปู่ย่าค่ะ
ครับ สององค์ งบประมาณสร้างตั้งแต่เริ่มต้นจนแล้วเสร็จ
3 ล้านกว่า
3 ล้านกว่า
ค่ะ
ด้วยความบากบั่น
ค่ะเฮ็ดมาเรื่อยๆถ้าถึงวันฉลองนี่ปีหนึ่งพอดีค่ะ
ถึงปีบ่ครับ ปีหนึ่งพอดี
ค่ะปีหนึ่งพอดีวันฉลอง
นะครับ
ค่ะ
คือไม่ได้มีเงินมีทองแต่ว่ามีความตั้งใจว่าจะเฮ็ดจะสร้าง
จะเฮ็ด เว้าแล้วก็ขนลุกเนาะค่ะมื้อที่เราตกลงที่จะ
ครับ
เฮ็ดเพิ่นน่ะแม่ครูมีเงินอยู่150,000
ครับ
เอิ้นช่างมาคุยกันว่าจะเอาเท่าไหร่จั่งซี้นะค่าช่างอะเฉพาะค่าช่างเดะเพิ่นเอิ้น 200,000มีเงิน150,000ก็เลยว่าอ่ะคันโตละแสนก็โอเคจั่งซี้เนาะค่ะเพราะว่าสองโตก็
ครับ ครับ ครับ
พอเฮ็ดไปเนี่ยอ้าวเฮ็ดจั่งใดสิมีเงินเฮ็ดแต่ว่าหั้นรับปาก
ครับ
แล้วปู่เพิ่นบอกว่าช่างอะเดี๋ยวเอาตำบักหุ่งครกหนึ่งแลกเดี๋ยวมันก็มา
อืม
ช่างนี่เราบ่ได้หาเดะค่ะบ่ได้หาแล้วก็บ่ได้รู้จักกัน
ครับ
บังเอิญลูกศิษย์น่ะเห็นเพิ่นเป็นผู้เฒ่าซึ่งเพิ่นเป็นคนหนุ่ม
ครับ
เลยเอาตำบักหุ่งให้เพิ่นแล้วก็เอาเงินให้ 200พอไปอีกมื้อหนึ่ง
ครับ
ผู้นั้นน่ะยังอายุน้อยๆหนึ่ง28ปี
อืม
แต่มื้อที่เพิ่นไปเห็นน่ะว่าเฒ่าแรง
ครับ
เฒ่าก็เลยลิโตนเลยซื้อตำบักหุ่งให้ครกหนึ่งแล้วก็ไอ้นี่เพิ่นก็เลยว่ามาแต่ไสจั่งซี้แหมค่ะแล้วก็เลยบอกว่า บ้านเพิ่นก็มีปู่ดำอิหยังเพิ่นก็เลยมา
แล้ววันนี้เพิ่นมาเป็นช่างให้พร้อมบ่ครับ
แม่นค่ะนี่มื้อขึ้นบ้วงสรวงอันนี้เพิ่นก็เอาวาดรูปอันนี้มาให้เนี่ยค่ะ
โอ ครับ
เพิ่นก็วาดมาให้
โอ้ๆๆให้ว่า มื้อนั้นที่เห็นกันนี่ลูกศิษย์ที่อยู่กับปู่นี่อยู่กับแม่ครูนี่
ค่ะ ค่ะ
เหลียวเห็นเพิ่นเป็นคนแก่
แม่นค่ะ
ทั้งๆที่เพิ่นบ่ได้แก่เลยตัวจริง
บ่ได้แก่ค่ะ
ก็เลยเอาตำบักหุ่งครกหนึ่งไปให้
แม่นค่ะก็เงิน200
กับเงิน200 ให้ว่าเห็นแล้วสงสาร
ค่ะเพิ่นก็ แม่นเพิ่นก็นำมา
ปรากฏว่าเพิ่นเป็นช่างเป็นนายช่าง
แม่น เป็นนายช่างใหญ่เลยแล้วก็ ยังเด็กมาก
ครับ ที่จริงสิ่งที่แม่ครูเฮ็ดอยู่นี่เริ่มต้นเลยคือไปเปลี่ยนหลังคาโบสถ์แม่นบ่ครับไปเฮ็ดหยังก็ไปเฮ็ดโบสถ์บ่ครับ
บ่ค่ะ คือแรกๆอ่ะแม่ครูฝันว่า ปู่น่ะพาแม่ครูย่างอ้อมโบสถ์
ครับ
แต่ว่าเพิ่นสิย่างพร้อมกันกับพระอาจารย์ที่อยู่วัดเนาะค่ะเป็นเจ้าอาวาสย่างเพิ่นพาย่าง3รอบไหมค่ะ
ครับ ครับ
เพิ่นพาย่าง3รอบเพิ่นเลยถามว่า ปู่หล่อไหมก็เลยบอกหล่อค่ะในความฝันเนาะหล่อค่ะแล้วเธอเดินกี่รอบ
ครับ ครับ
ก็เดิน3รอบ เพิ่นก็บอกแค่นี้เนาะค่ะแล้วที่นี่ก็ของก็เลยมาตีว่าการเดินอ้อมมันก็ต้องเป็นเลข
ครับ
0ก็เลยตี093มันออกตรงๆ ค่ะ
อืม
มื้อนี้มื้อที่ฝันเที่ยแรก
ครับ
ก็เลยอ่ะคงจะได้สร้างหั่นละ
ครับ
พอดีพี่ผู้ที่จะเฮ็ดพญานาคให้นี่เนาะ
ครับ
เพิ่นถือ ประมาณ4ล้าน
อืม
งวดน่ะเพิ่นถือประมาณ4ล้านเพิ่นเลย ให้แม่ครูมา150,000แม่ครูจะเฮ็ดหยังเฮ็ดเพิ่นบอกจั่งซี้เนาะค่ะแม่ครูก็เลยว่าโอ๊ยอยากเทพื้น
ครับ ครับ
ก็เลยโทรไปบอกเพิ่นว่าค่ะ150,000นี่มันจะเทได้ครึ่งเดียวเพราะมันก็กว้างเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
ก็เลยเพิ่นเลยว่างั้นทำให้เสร็จ มันก็เลยเป็น300,000กว่าค่ะ นั่นคือเริ่มต้นที่จะเข้าไปเฮ็ดวัด
ที่จะเข้าไปเฮ็ด
แต่บัดนี้ก็ฝันต่อ
ครับ
เพิ่นว่า สร้างองค์พญานาคให้หน่อยเพราะว่าตรงนั้นน่ะมันไม่ใช่พญานาคมันเป็น งูทำทานเพิ่นว่าจั่งซี้
คือจริงๆแล้วอะอยู่ตรงนั้นน่ะอยู่ใกล้ๆกับโบสถ์แม่นบ่ครับอยู่
แม่นค่ะก็บ่ห่างกัน
หรือว่าอยู่ใกล้ๆกับโบสถ์จริงๆแล้วอยู่ตรงนั้นน่ะมีคนสร้างพญานาคไว้แล้วนะครับที่สร้างแล้วแต่องค์พญานาคพันท้องแบน
ค่ะ สร้างแล้วค่ะ แม่นเพิ่นบ่มัก
ครับที่จริงพญานาคเพิ่นบ่ท้องแบนท้องเพิ่นจะเป็นมนๆกลมๆ
แม่น แม่นค่ะ
เพิ่นว่าอันนั้นบ่แม่นพญานาคอันที่สร้างไว้หั่นเป็นงูทำทาน
แม่นค่ะเพิ่นว่างู <laughs> เพิ่นว่าเนาะค่ะแล้วก็เพิ่นบอกว่าแม่ครูในความฝันแม่ครูก็ว่าเอ้าฮั่นเจ้ามาหยังหลายแท้นะเพิ่นเลยว่าเอ้าบ่ฮู้ว่าอยู่หม้องนี้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วจั่งซี้เนาะค่ะ
ครับ ครับ
ทีนี้เพิ่นก็เลยบอกว่า มีผู้เฒ่าอะค่ะจูงแขนแม่ครูไปหม้องพญานาคล่ะเพิ่นเลยไปตีพญานาคเพิ่นว่านี่สร้างให้แหน่
ครับ ครับ
เอา073ไปสร้าง
เอา 073ไปสร้าง
แล้วก็ 19งวดนั้นจำได้บ่คะที่มันออกธ.ก.ส.แล้วก็ไทยด้วย
ครับ ครับ ออก19เลขไทย
แม่นค่ะ
ตอน 19เลขไทยแม่นครับ
ค่ะ ก็ถูก
ครับ
แล้วก็ว่างหันนี่ ที่อัญเชิญน่ะ เราจำได้ว่าตอนนั้นมันออก19ใช่ไหมคะแล้วทีนี้พอเราสร้างเพิ่นเสร็จ
ครับ ครับ
เฮาสิจัดงานวันที่ 18จัดบ่ได้ค่ะ
ครับ
จัดบ่ได้ต้องเลื่อน ก็เลยเลื่อนมาเป็นวันที่19ก็เลยเว้ากันกับลูกศิษย์ว่าเฮ้ยมันคือแปลกแท้
ครับ
เพราะว่ามื้อเพิ่นสิขึ้นมาบอกเฮาก็วันเลขก็ออก 19แล้วเฮามาอัญเชิญเพิ่นขึ้นก็19 เฮ็ดจั่งใด19ก็มาว่าซั่น
ครับ ครับ ครับมาอีหลีบ่ครับบัดนี้
91อะเด้ค่ะ
โอ้
91นี่
โอ้
ล่ะเพิ่นก็คือวันที่เชิญเนาะค่ะเพิ่นก็ลงอยู่หันเลยไหมคะลงเพิ่นก็ให้เลขตัวนี้เลย เพิ่นเขียนให้มื้อบวงสรวงที่อัญเชิญเพิ่นเลยเด้ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือมาให้มื้อใหม่แต่เพิ่นว่ามันบ่เปลี่ยนดอกมันยังอยู่แต่ว่าขันเฮาน่ะเฮาแต่งไปจั่งใดมันก็อยู่เลข4ตัวนี่ไหมคะ
ครับ ยัง อยู่ที่เลข4ตัวนี้
แม่น คือมันเป็น เหมือนกับว่ารางวัลที่1ของท่านอยู่ในนี้หมดเลยนี่
ครับ ครับ
เห็นบ่คะอันนี้ศูนย์อะไรเนี่ยมันมาเบิดทั้ง4ตัวเลยเด้
นั่นเลขท้ายครับ มาหมด4ตัวแม่นครับ
แล้วก็มี FC ถูก4ตัว
ถูก4 ตัวนำ
คนที่อยู่กรุงเทพค่ะ
อืม
ได้6ล้าน
ปาดโธ่
เพราะว่าเลข4ตัวเนี่ยจะได้เยอะเขาบอกเพิ่น
ครับแม่นสิแฮ่งหลายตัวแฮ่งได้หลาย
ค่ะเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับแฮ่งรางวัลที่1 แฮ่งได้หลาย <laughs> เอ้านี่ก็คือความเป็นไปเป็นมาการที่แม่ครูได้เข้าไปสร้างพญานาคนี่เนื่องจากก็คือปู่นั่นล่ะดึงไป
<laughs> ค่ะ ได้สร้าง ค่ะ แม่นค่ะปู่ดึงไป
นะครับเพราะว่าปู่เห็นว่าตรงนั้นบ่แม่นพญานาคที่เขาเฮ็ดไว้
แม่นค่ะ
สิให้แม่ครูเข้าไปเฮ็ดใหม่ทุบอันเก่าออก
ทุบอันเก่าออก
แล้วก็สร้างใหม่จากที่มีเงินแค่150,000
แม่นค่ะ
ปู่ก็ให้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ให้เรื่อยๆค่ะ
ให้แม่ครูบ้างให้ FC ให้ก็มาซอยกันเฮ็ดกันสร้าง
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
นะครับล่าสุดทุนหมดแล้วก็ได้ตัวนี้มาอีก
ค่ะทุนเบิดบอกเพิ่นเลยว่าปู่ลูกไม่ไหวแล้วมัน
ทุนหมด ครับ ครับ
เงินเบิดแล้วค่ะบวงสรวงนี่ขอเลื่อนก่อนเด้อเพิ่นก็เลยว่า
ครับ
เลื่อนเฮ็ดหยังเฮ็ดโลดก็เลยว่าเอ้าปู่บอกว่าลูกดวงบ่ดีเพิ่นว่าภาษาดวงบ่ดีกูเตะถิ่มก็ได้เพิ่นเลยว่าจั่งซี้
ครับ ครับ <laughs> เตะดวงบ่ดีทิ่ม
เตะดวงบ่ดีถิ่ม
<laughs> ครับแล้วปู่ก็ให้ชุดนี้มาที่ออก 3 โต
ค่ะปู่ก็เลยให้ชุดนี้เพิ่นเลยว่า
นะครับ
สิเอาไปจ้างหมอลำคณะใดก็เอาไปจ้างเพิ่นว่าค่ะก็ได้จ้างแพรวพราวนั่นล่ะค่ะ
ครับ ครับ ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยล่ะได้เฮ็ดสร้างคิดว่า
ค่ะได้ทุก แล้วทุกอย่างอีหลีค่ะแล้วแล้ว
แล้วบาดนี้แล้วบาดนี้ มีคำหนึ่งที่บอกว่าปู่จะให้3งวด
แม่นค่ะเพิ่นบอกว่า
ช่วงนี้
ปู่สิให้ต่อกัน3งวดเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ 090ได้แล้ว
บ่แน่ใจว่าเพิ่นนับตั้งแต่90บ่เนาะค่ะเพราะว่า
ครับ
90นี่เพิ่นให้เป็น60แต่เพิ่นก็บอกลูกศิษย์ว่ามันกลับหัวแล้วนะจั่งซี้นะค่ะเขากลับหัวแล้ว
อื มครับครับ
เฮาก็ได้คือเก่าแม่นบ่ค่ะก็คือผู้ใดซื้อเลขของปู่น่ะ90จั่งซี้เนาะ
ครับ ครับ
คือ9กับ6แม่ครูก็จะบอกเสมอว่ามันเป็นตัวเดียว
ครับ ให้กลับหัวนำ
จ้ะ
แล้วงวดที่2
ค่ะ
ถ้านับงวดนั้นงวดนี้สิเป็นงวด2ถ้าบ่นับงวดนี้เป็นงวดแรก
แต่ว่าเพิ่นเพิ่งมาเว้างวด3ตัวนี่เด้ค่ะ
อ๋อเพิ่งมาเว้าแม่นบ่เอ้าแสดงว่ามีลุ้นตั่วซั้น
เพิ่นเพิ่ง แม่นค่ะมา ก็น่าจะ เป็นงวดแรกจั่งซี้ไหมคะบ่น่าจะเป็นงวดที่2
ครับ ครับ งวดวันที่16ธันวาน่าจะเป็นงวด2
แม่นค่ะ
เอ้าบาดนี้เอางวดวันที่16ธันวามาเบิ่งครับบาดนี้ <chuckles>
ค่ะ อันนี้เนาะค่ะสังเกตมึงว่ามันก็เปลี่ยนไปนิดเดียวเนาะค่ะ ก็เป็น
นี่คืองวด16ธันวา
ค่ะ แล้วแม่ครูก็จะเล่าความฝันให้ฟังหลังจากที่ปู่ให้แล้วเนาะค่ะ
ครับ
ปู่ให้แล้วแล้วก็ ได้ตัวเลขมา งวดที่แล้วนี่แม่ครูก็ไปซื้อแล้วก็ฝันคือกันก็ได้เนาะค่ะอันนี้ก็คือซื้อมาแล้วแม่ครูจะซื้อเนาะค่ะคือมี71 70 80 81แม่ครูฝันว่า เหมือนคนแก่คนนั้นน่ะถ้าเกิดผู้ใดติดตามแม่ครูเนาะจะ
ครับ
แม่ครูจะฝันคือจังหวดที่แล้วเลยว่า ผู้เฒ่าผู้นั้นเห็นไหมค่ะที่ว่าผมหยิกๆใส่ชุดขาวมาเนาะ
ครับ ครับ
รอบนี้เพิ่นจูงช้างมาทั้งเบิดสี่เสือก
ครับ
ค่ะสี่เสือกแต่ในสี่เสือกนี่จะมีเด็กน้อยขี่หลังคือขี่ข้อคือเก่าเด้ค่ะงวดที่แล้วคือห้าคน
ครับ
เด็กน้อยขี่เบิดทุกคนแต่มีผู้เดียว ถือลูกแก้ว แต่รอบนี้ก็คือเพิ่นเอามาสี่เสือกสี่ตัว แล้วก็เด็กน้อยสี่คน
คนละตัว
แม่นค่ะคนละตัวขี่ข้อ
ครับ ขี่ข้อมาเลย
แต่ว่าเด็กสี่คนจะมี3คนหนึ่งถือลูกแก้ว
สามคนถือลูกแก้ว
แม่นค่ะ พานก็เหมือนเดิมค่ะพานอันนี้คือบ้านเฮานี่บ่มีแม่ครูก็บ่อธิบายได้เห็นไหมคะว่าแต่มันสวยมันสวยมากๆเลยมันสิเป็นคือจังทองเหลืองหรือว่าทองไปจังซี่เห็นไหมคะแต่มันบ่อยากคือพานเฮาแหมมันสวยล่ะก็คือเด็กน้อยน่ะถือพานมา
ครับ อืม ครับ ลูกแก้วอยู่ในพานบ่ครับ
พานลูกแก้วแม่นค่ะคือเก่า งวดที่แล้วก็ฝันแบบนี้คือกัน
ผู้เฒ่าคนผู้หญิงคนแก่ผมหยิกๆจูงเอา
ผู้เฒ่าคือผู้ชายค่ะเป็นผู้ชายผมเลาจะหยิกๆ
ผู้ชายบ่ครับ หยิกจักหน่อยจูงช้างมาสี่เชือก
แม่นค่ะ
บนคอช้างมีเด็กนั่งมา
สี่คน
กับสี่คนก็คือเชือกละคนนั่นล่ะตัวละคนแล้วก็
ค่ะ แต่ว่า
สามคนถือพานลูกแก้ว
แม่นค่ะ
อีกคนหนึ่งบ่ถือหยังเลย
บ่ได้ถือหยัง บ่ได้ถือหยัง
อันนี้คือหลังจากที่ลงทุนตัวนี้ไปแล้ว
แม่นค่ะก็ลงทุนตัวนี้ไปแล้วแล้วบัดนี้เพิ่นเลยบอกว่าอย่าลืมแต่งขันห้าเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้ มีแม่หญิงน่ะบอกว่าอย่าลืมแต่งขันห้าเด้อแต่งขันห้ารับลูกแก้ว3ลูกนี่แหมค่ะ
อืม ครับ
ในความฝันแม่ครูจะตีลักษณะนี้เด้อค่ะเพราะว่ารอบที่แล้วนี่พวกแม่ครูตีก็คือได้3ตัวตรงแต่มันบังเอิญไปตรงกับปู่
ครับ
แต่ที่ตัวเลขปู่ให้งวดนี้เพิ่นว่าเขายังปิดประตูอยู่ยังมองไม่เห็นชัดเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นเลยว่าเดี๋ยวจะไปบอกอีล่างเพิ่นว่าจั่งซี้ซึ่งแม่ครูก็เลยมาฝันแบบนี้แม่ครูก็ถือว่าปู่มาบอกเนาะค่ะแม่ครูจะตีเป็น930
ครับ ครับ
แล้วก็ 05เพราะว่าแต่งขันหาเด็กน้อยถือพานแม่นบ่คะ
อืม ครับ
ถือพานแต่เด็กมัน3คนไง
ครับ
ถ้าตอนนั้นก็คือน่าจะเน้นที่เลข1เพราะมันเด็กน้อย5คนถือลูกแก้วลูกเดียวแม่นบ่คะถือลูกแก้วลูกเดียวแม่ครูก็เลยตี1กับ0ไว้
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้คือ เด็กน้อยมัน4คนแต่ถือ3คนเขาก็ต้องยึด เลข3ไว้จังซี่แหมค่ะ
แต่ว่าอันที่ว่ามีน้ำหนัก
แม่นค่ะ
เพราะว่า3 คน
แม่นค่ะ
3 คน แล้วก็3คนถือลูกแก้วก็คิดว่า0พร้อม
ค่ะ0แต่ถ้าเกิดมันเป็นแต่แม่ครูย้านแต่เลขรถงวดนี่
อื
ย้านเลขรถถ้าบ่เป็น
ม
มันบางหันมันออก91เนาะค่ะแม่ครูย้านนี่ไหม
ครับแม่
ย้านนี่ไหม
ย่าน ย่านออก7181บ่ครับ
ค่ะย้าน แต่แม่ครูก็เลยลงทุนค่อนข้างเยอะก็คือ930แล้วก็905อยู่นี่
905
ค่ะ
อันแล้ว
อันนี้ก็บ่รู้เนาะ <laughs> เพราะว่าบ่ค่อยได้มึงอิหยังนำเขาอยู่นี่เพราะว่ายากเนาะค่ะแต่ว่าในความรู้สึกของเจ้าของเนี่ย
<laughs> ครับ ครับ
มัน93แม่ครูจะบ่ค่อยติดศูนย์
แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะรอบนี้เด้นี่เพราะว่าแม่ครูมีความรู้สึกว่า ศูนย์ถ้ามันจะอยู่มันจะอยู่ได้แค่ข้างหลังกับข้างหน้ามันจะบ่อยู่กลางในความรู้สึกของ
ครับ
เพราะว่า งวดที่แล้วนี่เพิ่นจูงมา
ครับ
งวดที่แล้วนี่คนเอาช้างมาหาตัวเพิ่นจูงมาแล้วมันอยู่ด้านหลังไหมคะ
ครับ
มันอยู่ด้านหลังก็เลยว่าอ่ะรอบนี้ศูนย์น่าจะอยู่ ไอ้ หลักร้อยคือเก่าหรือว่าหลักหน่วยไปเลยจังซี่เนาะ
ครับจะบ่อยู่หลักสิบ
ค่ะแต่ว่าให้แม่ครูเน้นแม่ครูจะเน้น93ในความฝันนี่
อืม สำหรับแปลจากความฝัน
แม่นค่ะจะเน้น
ก็คือตีไว้905แล้วก็930แล้วก็93แต่ว่าหั้งจะเน้นไปที่93
แม่นค่ะ แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ผมสิได้เขียนบ่เนาะบาดนี้เนาะเพราะว่าในสมุดของแม่ครูบ่มีเลขชุดนี้แหม
ค่ะ แม่นค่ะอันนี้คือตัวเลขที่ว่าแม่ครูฝันเนาะค่ะเพราะว่าปกติแล้วของอ่ะเป็นคนฝันแม่น
ครับ
ค่ะการฝันเนี่ยก็คือปู่มาบอกหั่นล่ะค่ะเพราะว่าเพิ่นบ่มั่นใจในชุดนี้ไหมคะ
ครับ
แต่วันที่12เฮาจะส่งอีก
ครับวันที่12
ค่ะเพราะว่าปู่นัดวันที่12 วันพระแต่อย่าลืมนะคะว่าวันตอนที่เราได้ตัวเนี้ยเราทำวันพระเลย
ครับ ครับ
ค่ะนี่คือวันพระ
แต่ว่าถ้าสังเกต2กับงวดจุงมันกับงวดนี้ตัวเลขหลัก แม่ครูเปิดมา
ค่ะ
งวดวันที่16เลขหลักยังบ่ได้ขีดเส้นใต้
ยังบ่ขีดค่ะยังบ่ขีดค่ะ
ยังบ่ได้ขีดเส้นใต้ นะครับ
แต่ท่านบอกเนาะว่าอยู่ในขันน่ะมันเด่นที่สุดคือตัวนี้
8บ่ครับ
แม่นค่ะ
อ๋อ8เด่นสุดปู่จับยกไว้เทิงๆนั่นเด้ครับ
ค่ะเพิ่นว่ามันเด่นสุดคือตัวนี้แต่ว่าเดี๋ยวปู่มึงเกินเพิ่นว่าเขาบ่ทันได้เปิดประตู
ครับ
ค่ะอันนี้บ่ทันได้เปิดประตูเพิ่นบอกเนาะ
อืมว่าเลข8นี่ โอ้ถ้า8นี่สิบ่708มับโลดบ่น้อ
ค่ะนี่ มักเด้แม่ครูมักแม่ครูไปจับลอตเตอรี่มาค่อนข้างเยอะเลยก็คือ
08 บ่ครับ
08กับ 81ค่ะแม่ครูบ่เอา18เด้แม่ครูเอา81
ครับ เอ้า ผมคือเอา18มาเนาะบาดนี้
<laughs> แม่ครูเอา81ค่ะบ่มีเลย18 ลอตเตอรี่นี่จะบ่มี18เนาะค่ะ
บ่ อืม
แต่ว่า0นี่เอาทั้ง08 80ค่ะ
ครับ 0770เอาบ่ครับ
0770เอาค่ะแต่บ่ได้แต่ตัวนี้
7117
แม่นค่ะเขาเจ้าว่ามันดังก็
71ดังครับดังๆ7117ก็ดังนะครับเนาะ
กับบ่ได้ค่ะ
วันพระจะส่งอีกรอบนึง
แม่นค่ะ
วันพระนี่เหลืออีกจักมื้อเนาะครับ
น่าจะอีกประมาณ 2-3 มื้อนี่แหละค่ะ2มื้อ
ครับเพื่อที่ว่าปู่บอกว่าเขาบ่ทันได้เปิดประตูก็เลยเห็นบ่ทันชัด
แม่นค่ะบ่ทันชัด
ครับรอเขาเปิดประตูก่อนปู่ก็นั่งเบิ่งกับวันพระนี่น่าจะรู้เรื่อง
ค่ะน่าจะรู้เรื่อง
ว่าจะมาตรงกับความฝันแม่ครูบ่หรือว่าปู่จะแต่ว่าโดยปกติถ้าปู่ให้เลขลับมาแบบนี้แล้วบ่ค่อยเปลี่ยนเด้ครับ
เลขหลักนี่บ่ค่อยเปลี่ยนหรอกค่ะ
ครับ
ถ้าจะเปลี่ยนก็คือนอกจากจะเอาตัวใดตัวหนึ่งออกข้างนอกแล้วเข้าไปข้างในเท่านั้น
เอาเข้าออกแทน
แม่นค่ะถ้าสมมุติว่าตัวใดที่แบบว่ามาใหม่เพิ่นก็จะเฮ็ดหมายเลขบวก
ครับ ครับ
หมายเลขบวกนี่คืออาจจะเป็นตัวนี้มาหรืออีกตัวหนึ่งที่ท่านให้มาแค่นั้น
ครับ ครับ ครับเอานะครับนี่ก็คือเลขชุดที่ปู่ให้ไว้
ค่ะ
แล้วนะครับเลขหลักมี8มี0มี5มี7เลขกอดข้อกันมี8อยู่ข้างบนนะครับ 7อยู่ข้างหน้านะครับในวงนี้มี8มี0มี1นะครับซึ่งวันพระนี่จะเน้นจะย้ำอีกรอบนึงว่าจะเป็นตัวใดส่วนถ้าเป็นเลขความฝันของแม่ครูเนี่ยหลังจากที่ลงทุนเลขชุดนี้ไปแล้วนะครับที่ว่าฝันว่าเขาเอาช้างมาสีเชือกมีเด็กหน่อยถือพานมา3คนขี่หลังช้างมาอีกคนนึงบ่ถือ
ค่ะ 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 ค่ะ
แม่ครูตีเป็น905 930แต่ว่าเน้นจะเน้นไปที่ 93 นะครับ
ค่ะ ค่ะ 93แม่นค่ะจะเน้น 93
แต่ว่าบ่ได้เขียนให้ฟังเอาเด้อครับผม <laughs> เดี๋ยวทางนั้นก็รอหลังวันพระเนาะ
<laughs> ค่ะรอหลังวันพระค่ะ
ว่าจังใดอีกรอบนึงโอ้
แล้วก็วันที่15อีกรอบนึงเพราะว่าแม่ครู่จะเฮ็ดแบบว่า15เนี่ยมือใกล้เลขออกไหมค่ะจะขอปู่แบบเน้นๆจังซี่นะคะมันจะได้แบบบ่หลุด
ครับ ครับ ครับ
<laughs> ค่ะ
ครับรอบวันพระนี่คือเอาความชัดเจน
ค่ะ
ว่าจะมาตัวใดตัวใดสิเข้าตัวใดสิออกตัวใดสิเปลี่ยน
แม่นค่ะตัวใดเด่นที่สุดจังซี่นะคะก็จะขอปู่
ครับ ครับ แล้ววันที่15คืนก่อนหวยออก
ค่ะก็จะเฮ็ดอีก
สิเป็นเน้นย้ำอ้าวโอเคครับเปลี่ยนไปทีละสเต็ป
แม่นค่ะ ค่ะ ค่ะ
21 นาที <laughs> เอาโอเคครับผม
โอ้ บ่ได้หากันโดน
ครับ <laughs> เอาอย่างไรก็ขอบคุณแม่ครูหลายๆครับขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ